สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มีเจ้าตัวรถเก๋ง มาสด้า สาม มาแนะนำแล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้บีก็จะพาเจ้าตัว มาสด้า สาม สีดำสวยๆหล่อๆคันนี้นะคะ ลูกค้ามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น มาสด้า สาม นะคะ สองจุดศูนย์ อ่า Max Auto นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะเป็นรถปีคศ สองพันสิบเอ็ด หรือว่าจดปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะบีบอกเลยว่าราคาถูกมากๆที่สำคัญนะคะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะคะผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญาเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดด้วยอ่าก่อนที่เราจะไปชมนะอ่าไปฟังค่างวดและราคานะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามภาย ภายนอกและภายในตัวรถกันก่อนเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าตัวรถของเรากันก่อนเลยนะคะสำหรับ มาสด้า สาม คันนี้นะคะลูกค้าคันนี้ก็จะมาพร้อมตัวไฟหน้าจะเป็นไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์เลยนะคะลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้จะมีชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีโลโก้ มาสด้า อยู่ตรงกลางด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขยับมาดูที่ด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมอ่าล้อแม็กเดิมจากโรงงานจากศูนย์มาสด้าเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะลูกค้าขนาดตัวยางอยู่ที่ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะคันนี้ตัวอ่า น็อตนะคะตัวน็อตจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะลูกค้า โอเคเดี๋ยวมาดูที่กระจกมองข้างซ้ายขวากันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะคะแต่งมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมตัวกันชนอขอโทษค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมด้านข้างนะคะติดสเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อยนะคะใส่ชุดแต่งสเกิร์ตมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็คือ อ่าตัวกุญแจของเขานะคะลูกค้าคันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะแบบนี้เลย นี่กุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะแล้วก็สามารถกดล็อกรถและเปิดรถ ผ่านตัวปุ่มดำๆตรงประตูแบบนี้ได้เลยนะคะอ่าที่บีกดเมื่อสักครู่คือล็อกนะคะเพียงแค่เรามีกุญแจยืนอยู่ด้านข้างรถนะคะกดอีกรอบนึงคือเปิดรถ นี่สะดวกสบายมากๆไม่ต้องกดผ่านรีโมทก็ได้นะคะ เพียงแค่มีรีโมทอยู่ใกล้ๆตัวรถแค่นั้นเองอ่าโอเคมาดูกันต่อที่ด้านหลังตัวรถของเราเลยนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถของเรานะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะด้านหลังนะคะถึงสี่จุดเลยนะคะลูกค้ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะสี่จุดเลยนะคะแล้วก็ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมตัวชุดแต่งด้านหลังนะคะสปอยเลอร์ ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะก็คือหล่อๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถกดเปิดได้เช่นกันนะคะเพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆเหมือนประตูเลย นี่ เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ โอเค แค่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะไม่ต้องกดผ่านรีโมทก็ได้สามารถกดแบบนี้ได้เลยค่ะสะดวกสบายมากๆโอเคเดี๋ยวไปชมออปชั่นภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะไปกันเลยค่ะมาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะภายในนะคะก็จะคุมโทนด้วยสีครีมดำนะคะลูกค้าส่วนตัวเบาะของเราก็จะเป็นเบาะสีครีมคาดด้ายสีครีมนะคะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าของเรานะคะก็จะมาด้วยโทนสีดำครีมนั่นเองนะคะลูกค้าแล้วก็คันนี้นะคะจะมาพร้อม กุญแจแบบนี้เลยนะคะก็คือวางกุญแจไว้แบบนี้ได้เลยแล้วก็อ่าเหยียบเบรกนะคะ กดสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมพวงมาลัย power นะคะพวงมาลัยคันนี้ก็จะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction และถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะคันนี้นะคะตัวพวงมาลัยจะมี paddle shift ด้วยนะคะลูกค้า แล้วก็ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะมาดูที่เครื่องเสียงของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเครื่องเสียงของเราก็สามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ ซี ดี ได้นะคะแล้วก็สาย อาร์ค ได้นะคะสำหรับเครื่องเสียงของเราเนาะก็จะมาประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ขยับลงมาต่อที่ระบบแอร์ของเรากันเลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะคะเป็นแอร์ manual เนาะแล้วก็มีแอร์ฮีเตอร์ด้วยนะคะเป็นแอร์ฮีเตอร์ปรับแอร์ร้อนหรือว่าแอร์เย็นได้นะคะ แล้วก็เป็นระบบแอร์ เอ ซี นั่นเองนะคะมาถึงที่ระบบเกียร์ของเรากันต่อเลยสำหรับคันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะคะลูกค้า สำหรับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ Max Auto คันนี้นะคะไฮไลท์ของเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะลูกค้าตรงนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้สามารถเปิดซันรูฟได้ด้วยนะคะลูกค้าแบบนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวบีจะทำให้ดูเนาะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เก๋มากๆเลยนะคะลูกค้าสามารถเปิดซันรูฟได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ อยากขับรถ ในเวลาที่แบบอากาศดีๆเนาะอยากจะสูดอากาศข้างนอก ก็สามารถเปิดซันรูฟแบบนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าเราจะปิดเข้ามาก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสามารถกดปุ่มแบบนี้ง่ายๆสะดวกสบายมากๆนะคะหรือถ้าลูกค้าอ่ามันแดดเกินไปเนาะแดดแรงมันเริ่มร้อนแล้วอ่ะโอเคอยากปิดก็แบบนี้เลยง่ายมากๆนะคะลูกค้าสามารถเปิดซันรูฟได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้โอเคเดี๋ยวไปชมที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยนะคะจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะมาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะลูกค้าเป็นเครื่องสี่สูบนะคะ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์มาสด้าเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะเป็นเครื่อง เดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้าไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลยนะคะก็คืออพวกระบบ ระบบเครื่องยนต์นะคะก็คือยังเดิมโรงงานมากๆและที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้ก็คือพวกแผ่นเพจมอกนะคะหรือว่าพวกโลโก้ของศูนย์มาสด้าด้านข้างฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็คือยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะนี่มีโลโก้แบบนี้นะคะยังอยู่เดิมๆจากศูนย์โรงงานจากศูนย์มาสด้าเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับฝากระโปรงรถคันนี้ก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะยังมีรอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานและโลโก้มาสด้าเดิมๆจากโรงงานก็คือฝากระโปรงหรือห้องเครื่องก็คือยังเดิมโรงงานมากๆเลยนะคะลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะกับเจ้าตัว Mazda สาม สองจุดศูนย์ อ่า Max Auto นะคะคันนี้เป็นระบบเกียร์เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะลูกค้ารถปีคศสองพันสิบเอ็ดหรือว่าจดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น ตัวรถสีดำเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้ราคาเปิดขายเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าที่เครดิตดีนะคะสามารถออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยค่างวดผ่อนเพียงแค่เดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญาเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะคะสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นและของแถมที่บีมีให้นะคะหนึ่งฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบันสองนะคะมีบริการทำสัญญาให้ได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะสามนะคะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีหนึ่งปีเต็มและสี่นะคะมีประกันภัยรถยนต์แถมให้อีกหนึ่งปีเต็มเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะย้ำนะคะคันนี้ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญาเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดนะคะสำหรับคันนี้นะคะเฉลี่ยแล้วผ่อนไม่ถึงวันละสองร้อยบาทเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรที่บีให้ไปเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะและสามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรนั้นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปบีก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้บีด้วยนะคะแล้วก็บีจะได้มีกำลังใจนะคะในการหารถสวยๆราคาถูกๆผ่อนสบายๆมารีวิวและมาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ